ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ หลอนไดอารี่
พอเช้าวันถัดมา ไอ้เหิมก็รีบวิ่งแจ้นมาหาตาแป้นที่บ้าน แล้วเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้ฟังทันที ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่ายายหอมแกจะเป็นกระสือ ไอ้เหิมกูเตือนมึงแล้วใช่ไหมว่าให้เก็บไว้ในใจ ไม่ต้องไปโพลธนาให้ใครรู้ ตาจะโวยวายทำไม ฉันก็เพิ่งบอกตาคนเดียวนี่แหละ มึงไม่รู้อะไรซะแล้ว คนเฒ่าคนแก่เขาบอกไว้ว่าใครที่รู้ว่าคนไหนเป็นกระสือแล้วเอาไปบอกคนอื่น มันจะตามมาเอาชีวิตคนที่ปากโป้งบอกเรื่องของมัน หาเรื่องใส่ตัวจริงๆนะมึง กูไม่ยุ่งด้วยแล้ว ว่าโจ ตาแป้นก็เดินหนีขึ้นบ้าน ทิ้งไอ้เหิมที่เริ่มกลัวจนพูดไม่ออก ก่อนมันจะรีบวิ่งกลับบ้านไป ด้วยความกลัวตายและหวาดระแวงไปหมด เลยตัดสินใจเก็บข้าวของจะหนีไปจากที่นี่ แต่พอเดินออกมา ก็เห็นยายหอมยืนดักอยู่ด้านล่าง และชี้นิ้วขึ้นมา พลางจ้องมองตาเขม็งอย่างอาฆาต ทำให้ไอ้เหิมไม่กล้าลงมา รีบกลับเข้าบ้าน ปิดประตูหน้าต่างลงกลอนอย่างแน่นหนาด้วยความกลัว ไอ้เหิมเก็บตัวอยู่ในบ้านจนฝ่ามืด พอแง้มหน้าต่างส่องดู ก็ไม่เห็นยายหอมแล้ว แต่ระหว่างนั้น เสียงหมาเห่าหอนก็ขานรับกันมาแต่ไกล ทำให้ไอ้เหิมรีบปิดหน้าต่าง กลับไปนั่งหลบมุมกอดเข่าอย่างหวาดระแวง ไอ้เหิมนั่งตัวสั่นงันงก มองบานประตูที่กำลังสั่น แล้วรู้ได้ทันทีว่าด้านนอกนั้น คือกระสือยายหอมแน่ๆ คราวนี้ เสียงมันเปลี่ยนมาที่หน้าต่าง เหมือนจะเข้ามาให้ได้ ไอ้เหิมที่ไม่รู้จะทำยังไง รีบหันมองซ้ายมองขวา ก่อนจะเหลือบไปเห็นพระเล่มยาวที่วางอยู่ จึงคว้ามา แม้จะกลัวแต่ก็ห่วงชีวิต ไม่ว่าจะคนหรือผี ถ้าเข้ามามันฟันไม่เลี้ยงแน่ ไอ้เหิมรีบลุกขึ้น กำพร้าในมือแน่นอย่างกล้ากลัวกลัว ก่อนกระสือยายหอมจะพุ่งเข้ามา จังหวะนั้นไอ้เหิมที่กลัวสุดขีด ก็แกว่งพร้าฟันไปมาสู้ยิบตาเหมือนคนไม่มีสติ พอคมพร้าฟันไปถูกพวงไส้กระสือ ยายหอมแกก็ร้องเสียงโล มาสิวะคราวนี้กูจะฟันให้ขาดเลย ไอ้เหิมยิ้มสะใจ ทำให้กระสือยายหอมพุ่งหนีออกทางหน้าต่าง เมื่อเห็นว่าไปแล้วมันก็ทิ้งพระในมือ แล้วรีบเก็บข้าวของเตรียมหนีออกจากหมู่บ้านทันที หลังจากไอ้เหิมหายหน้าหายตาไปหลายวัน ตาแป้นที่เริ่มใจคอไม่ดีจึงมาหาที่บ้าน พอเข้ามา แกก็ถึงกับผงะ เมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของไอ้เหิม นั่งตายอย่างอนาถอยู่ที่มุมห้อง ชาวบ้านทุกคนต่างงงงวยกับเรื่องที่เกิดขึ้น และไม่รู้สาเหตุการตายของไอ้เหิม